ทุกคนน้องเนเน่จะมาทำเมนูยอดฮิตในตอนนี้นะคะ ก็คือมะเขือเทศทอดกรอบนะคะ นี่ อุปกรณ์ก็จะมีแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศนั่นเอง น้องเนเน่ก็จะใส่มะเขือเทศลงไปก่อนนะคะนี่ลงไปเลย จากนั้นเราก็จะใส่แป้งลงไปนะคะ จากนั้นน้องเนเน่ก็จะคนให้เข้ากันนะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยได้แล้วนะคะ จากนั้นน้องเนเน่ก็จะตัดใส่ถุงแกงนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ เป็นอย่างนี้เลย จากนั้นน้องเนเน่ก็จะเอาไปทอดกันนะคะ เราก็จะทำการบีบแล้วนะคะ เป็นรูปหัวใจนั่นเอง ว้าวหย่อนลงไปเลย นี่โอ้โห ป๊อกแปะเลยนะคะ ลงไปเลย ทำไมมันเป็นอย่างนี้เลยนะคะท่านผู้ชม เละมากโห หน้าตาก็จะออกเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่อันนี้แบบเละได้แต่อันนี้นะคะ โห น้องเนเน่ไม่กินอันนี้นะคะน้องเนเน่จะกินอันนี้ น้องเนเน่จะลองชิม นะ อร่อยอยู่นะคะทุกคน ออกแบบเปรี้ยวๆนะคะ แบบเปรี้ยวๆค่ะ สรุปเมนูวันนี้เละนะคะ ลองไปทำดูกันได้นะคะ ถ้าทำได้เนี่ยคอมเมนต์มาฝากน้องเนเน่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย